สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเก็บเห็ดอยู่ประเทศเกาหลีครับ มาฮอดพอดี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเห็ด ว่ามีอหยังแน่ครับว่าจะกินได้กินบ่ได้รอลุ้นนำกันครับ ดับแรกนะครับนี่ครับเห็ด เห็ดเผิง
มันเป็นเห็ดกอได้ล่ะถึงเมื่อเลยพี่
<laughs>
มันไม่ออกสด เป็นมือ เป็นหยังเนี่ย
ปลาเก็บเห็ดครับ มีเครื่องผู้นี่แหละครับแต่ว่าเห็ดโอ้ยบ่ต้องห่วง
อันนี้อันนี้เท่าแล้วก็สองดอกสามดอกดอกดอกเท่าแล้วเขาก็เอาเนาะ เก็บดอกมันยัง
นี่ครับเห็ด มันฝนตกมันอาจจะเปื่อยไปแล้วครับเห็ดก็ได้
เป็นตาของไหนสาธารณะ
นี่ครับเห็ด
เห็ด
เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เบิ่งครับ
เห็ด
อันนี้จะเป็นเห็ดเพิง
เป็นเห็ดกอ
อันนี้จะเป็นเห็ดกอครับนี่
ขาวอยู่หน่อยมาเบิ่ง เห็ดน้อยก็ลังขึ้นใหม่เนี่ย
บอก <laughs> นี่ครับเห็ด ตะสวรรค์ครับเห็ด หลายอันนี้เห็ดแดงครับ เห็ดแดงบ้านเฮา อันนี้เพิ่งย่างถึงมาเลยครับว่าท่านได้ไป ว่าท่านได้ไปไกลครับเห็ด
เห็ดหลายเนาะ
เห็นอยู่เรื่อยครับ
เห็ดแบบว่าขึ้นงามพร้อมเนี่ย นี่เห็ดเผือกเห็ดเผือกน่ะ
อันนี้เห็ดเห็ดดินวะนี่ นี่คือบ้านเฮาเลย ครับ เอามันห้อยคนมาเก็บเอาตัวนี้ นี่ไหม ห้อยคนมาเก็บเอาเหรอครับนี่ น่าจะเมื่อวานนี่ครับมาเก็บเอา อันนี้ขึ้นมาอีก เห็ดเห็ดดินนี่นี่กินได้ด้วยนี่ นะครับนอนก็มี นี่ห้อยคนมาเก็บเอา
เห็ดทานบ่อยอู้เห็ดไข่ อันนี้เห็ดไข่
แม่นนี่บ่
เออเห็ดไข่
เห็ดควายนี่แหละ
<laughs> งามงามพี่น้องงาม
<laughs> เอาไปครับไปพิจารณาเบิ้ง ครับยังยังอีกหลายอยู่ครับผม <laughs> อันนี้ ต้นอันนี้ <laughs> หมากอันนี้น่าจะกินได้แล้วครับเนี่ยแต่ว่าบนรู้หมากยัง โลนเต็มดินอยู่นี่ วันหมักท่านวันสวนหมักท่านเพิ่นบ่ แต่ว่ายุ่งนี่บ่ต้องห่วงครับหลาย นี่ครับพ่อเฮ็ดอีกดอกนึงละ
อันนี้เฮ็ดหมูก็ไม่ เฮ็ดยังไงเฮ็ดไข่อีกละ
มีมดมีแมงกินครับผู้เฒ่าบ้านเฮาว่า คันมีมดมีแมงกินแสดงว่าคนก็กินได้ครับ แต่นี่อยู่เกาหลีครับเฒ่าแล้ว พิมพ์ครับให้มันเป็นเสื้ออยู่นี่ ส่วนข้างบนนี่ ไม่รู้ว่าหมากอหย่างครับ น่าจะกินได้อยู่ ถ้าแต่มันก็สิบ่ปลูกไว้ดอก ขึ้นไปก็เป็นผู้ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ป่าแบบ บ่ฮกคือป่าบ้านเฮาเด้อครับป่าเห็ดเกาหลี ทำเกิดอยู่น้ำเดินหรือไป ดีครับเมื่อนี้ใส่เสื้อแขนยาวมากกันยุงครับ ก็หมอกลายเนาะบาดเนี่ย การมาเก็บเห็ดอยู่เกาหลีครับ ถือได้ว่าหาบ่ยากครับเห็ด ทางเขาป่าทางเดินป่า
ดอกงามๆเนาะ เฮ็ดกอ
กินได้แท้ละอันนี้
นี่เด้
เอ๊ะ
รับประกัน
อันนั้นน่ะเฮ็ดกอน่ะเถาไปดอกน่ะ
บ่รู้
ไม่เบิ่งดูจิ
นี่
วางสามสิบอยู่แล้ว
นั่นนั่นดอกนึง
อันนี้นี่ <laughs> อันนี้เป็นหมากเกาลักด้วยครับเนี่ย
อันนั้นหมากกอหมากเกาลัก เก็บมาแน่นั่นนั่นน่ะ บ้านได้เถา
เอาแล้ว
อืมยังดีๆอยู่
เอาแล้วดิ
นะหาแต่หมองเป็นแปลนนะฮะหมองมันโลเท่ากับว่าเขาเด้
คนมาหาคือกัน
อืม
ไปยาวๆเลยครับ อันนี้ โอ้ บ่รู้ว่าจะสอดหม่องใดนะครับไปเรื่อยๆ ผมก็มาเทื่อแรกคือกัน สำหรับผู้นี้
เขาจะเป็นรถให้เรา ก็หาเขาก็หาเป็นอาชีพ หาเฮ็ดสมัยก็หมดเนี่ยงานให้เฮา หาเฮ็ดก็เขาป่า
ขี่จักรยานหาเอาติ หาเห็ดก็ได้
ที่เรา ที่เราห่างทางกับบ่เคยอีก
แห้งขึ้นมาแบบซึมๆแห้งตามั่วเด้อบัดนี้
งานงานเรื่องอะไร
แห้งบ่เห็นหุงครับ สายตาพอดีแล้ว
ยามันมันมีคนมันเป็นทางลัดอยู่นะคะ
อืม
มีคนทางอยู่ เฮ็ดดิน
นี่ครับเกาหลีมาย่างเลย
บอก
แล้วเรามาเก็บเห็ดคือกันมั้ง
เฮ็ดดิน เฮ็ดดินบ่เอาว่าสั่นพี่น้อง เลือกเอาปานยังฉันได้แบบนี้ แต่มันอยู่บ้านเฮาเนี่ยโอ้ยเอาให้เรียบ เพราะว่าเฒ่าเพราะว่าหนุ่มเนาะ สวยปะ นี่เฮ็ดอันนี้ งามเนี่ยนี่ เฮ็ดหยังเฮ็ดดิน เอาเฮ็ดดินอ่ะ เอาเรื่องสวยๆนะ
มีแต่ทางยางเลย ผู้มันบ่แปลนปานใด
พูดนะไปใช้ทางคุณ
ไปขึ้นโน่นไปพูน
คุณไปคุณคุณไปทางคุณเลย
ไปกลับครับไปฟ้ากันทางคุณครับบัดครับตอนนี้ ยางขึ้นมาป้าเห็ดข้างบนแล้วเด้อครับบัดนี้ เราจะย่างขึ้นไปตรงนี้ครับ ได้รูปจริงนี่มืดได้ครับแต่ว่าในโทรศัพท์มันแจ้งครับ ขึ้นมาก็เห็นแล้วครับเห็ด ครับ แต่ว่าเห็ดอันนี้ บ่เสี่ยงครับเพราะว่าเฮาบ่คุ้นเคยกับมัน นี่ครับแต่เป็นบ้านเฮาก็เห็ดเผิ่งนะครับ หรือว่าเห็ดตับเต่า ครับสองคนกำลังเก็บเห็ดอยู่ครับ ผมขึ้นมาทางนี้ แห้งมืดแห้งตาม่วงครับผมตาพอดี ไม่ได้เอาแว่นมาครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมูเห็ดเพียง เดี๋ยวจะเอาไม้เคี่ยให้เบิ่งครับเนี่ยเห็ดดอกนี้กำลังขึ้น อืมมันแข็งครับ โอ้นะ ดอกงาม มกล้าย่างเข้าไปเลิกครับเดี๋ยวยานเหยียบกับระเบิด พ่อวะพ่อเห็ดบ่
เรื่องพ่อเยอะ มันเปียกแล้ว มันตกบ่ฮะ
บ่ ฝนตกกับไข่มีเสียงหน้าเศร้าห่มอยู่
เฮ็ดเฮ็ดทาน ทานถูก เฮ็ดทาน เฮ็ดทานเฮาบ่เอา ทานเฮาบ่ถึงเพื่อนเลย ว่าเฮ็ดอีหยังเปลี่ยนดีแท้บัดนี้นี่แม่เปลี่ยนจางฟางอยู่
พาเล่นไฮโลเนาะ พุ่น
ว่าบ่เป็นตาย้านเอาไปเบิ่ง
ดอกเห็ด เอาไปเบิ่งตองย่างดีๆครับ <laughs> โอ้เป็นเห็ดเกิดอยู่ต่อครับน่าจะกินบ่ได้ แต่ว่าขึ้นมาแป๊บเดียวก็ได้หลายพอสมควรแล้วครับตามที่กินก็ได้ เมื่อวานเห็นแม่คนหนึ่งเพิ่นอยู่ ในตลาดเพิ่นว่าเพิ่นมาเก็บเห็ด เพิ่นเอิ้นไปกินแกงเห็ดนี่นำกันอยู่ครับเมื่อวานเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเราไปเก็บมาแต่ทางไหนครับ ครับดอกเห็ด เดี๋ยวจะเคลียร์ถิ่มนะครับมันหลายผด ครับบ้านเฮาก็น่าจะเป็นเห็ดดินครับ อันใดบ่มั่นใจก็บ่กล้าแตะมันครับ อิหยังคนขาวๆคน เลี้ยงๆไกลๆ โอ้นครับเห็นว่าอยู่ปลายไม้ผมนี่ น่าจะเป็นดอกเห็ด พูนเนี่ย ก้อนดำๆพุ่น พูน ตายเพียบอ่ะ ดอกไง แต่ว่าเบิ่งผลงานเห็ดเท่านี้ เบิ่งผลงานเห็ดครับมาข้าวเดียว แต่เก็บไปเรื่อยๆครับนี่ครับ
เอาแต่ สาว
เขาเขาเบา ร่มเย็นครับทั้งคู่ก็ได้ ครับมาหมองนี้มาพอ มาพอเห็ดงามครับเห็ดเพิง เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งครับ ดอก เพิ่งจะออกเลยครับ โอ้ ดอกนมสาว อันนี้ก็เห็ดเพิงแต่ว่าเฒ่าแล้ว เฒ่ามันเฒ่า มาย่างออกกำลังกายอยู่ป่าเก็บเห็ดบ่นี่ เห็นอีกแล้วครับ บูก็ไปไทยเบิ่งได้ครับเนี่ย พูดอ่ะ แล้วก็ลงโอ้ตายเบี้ย <laughs> ตายเบี้ยครับแบบนี้กินบ่ได้แน่นอนล่ะ พูดอันข้างในน่าจะกินได้อยู่ครับพูดแต่ว่าบ่เข้าไปดอก หาเคี้ยเฮ็ดเล่นซื่อแล้วครับ มันหลาย ทั้งสิเอามันบ่เอาดอกมัน เนี่ยถ้าลังย่างหน้าตามันก็บ่คุ้นคือบ่คือบ้านเฮา แม้แต่จะจับมันก็บ่กล้าแล้วครับ พูดนะ ออกกำลังกายย่างอ้อมภูเขาครับเกาหลี ก็แม่นบ้านเฮาก็สิพากันหาไปเฮ็ดดอกย่างอ้อมภูเขา แต่ว่าเกาหลีมาออกกำลังกาย อันนี้เป็นภูในเมืองเด้อครับบ่อันตราย โอ้ยแต่ย่านกินลงไปเนี่ยใส่ดำหมดแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเห็ดกอบ่ค่อยมีเนาะแต่เห็ดอันอื่น
หอยมีสองดอก
แต่เขาไปผู้นั่นเลยโอ้ย อันนี้เราปัน เพราะว่าบ่มีคนมาเก็บบ่มีคนไปเก็บ ครับโซนโซนนี้น่าจะเป็น นี่ครับ ข้างล่างนี่สุสานครับ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเปลี่ยน ญาติพี่น้องเพิ่นมาถางหญ้าตลอดครับ แล้วสุสานก็บ่เป็นตาย้านเขาเจ้ามาออกกำลังกาย เฮ็ด ฝนมันเพิ่งลงมั้งมันใครว่าท่านออกมั้งยุ่ง เนี่ยเห็ดซุ่มเนี่ย เห็ดซุ่มน้อยๆเนี่ย แต่แซ่บอีเด้ขันแกงว่า นี่เด้เห็ดกอ เห็ดกอบานเฮาครับเนี่ย เห็ดแดง แต่ว่าอันนี้เฒ่าแล้ว มันเป็นบ้านเฮากับเห็ดไข่คักเหรอครับเนี่ย นี่ โอ้ฝนลงระบาดเนี่ย มันจะไปหาเส้าห่มบ่
ไปหาศาลานะฮะ
ศาลาใส่ป่ะนี่
ไปย้อนเพื่อนศาลาหุ่นปะ
ย้อนขึ้นบ่
เออ
นี่สิไปนาไปนาในไกลอยู่เด้อ
ไปนาไก่ดิพูดอ้อมอ้อมเขา
ฝนตกนี่อยู่เปียกครับ แม่นอยู่ว่า
โอ้โหแล้ว เอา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  เอาไปย้อนเพื่อนก่อน
ต้องไปหาเขาห่มเลยครับบัดนี้
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
เห็ดกับกำลังหลายเห็ดกับกำลังหลาย <laughs> อ่า
อันช่วงนี้หลายเนาะ คุณน่ะเฮ็ดละโงกหมู่นึงคุณน่ะ
มันแปลนมันแปลน เห็ดละโงกบ่ นี่บ่ <laughs> เห็ดละโงกก็เป็นตะย่านแท้
เฮ็ดก็กำลังหลายกำลังมันคุณน่ะเฮ็ดละโงกหมู่นึงคุณน่ะ
โอ้ย
มึงดูนะ
<laughs>
เฮ็ดละโงกหมู่นึง
คุณคุณนี่ครับเป็นแถวเลย
คุณน่ะ อ่า
หนึ่งสองสาม คุณครับอีก
ข้าว คุณ คุณ
น้ำก่อนเดียวละย่างไปรถ
เขาไปนาอย่างเดียวมาเฮา
อืม ไปนาย่างเดียวอ้อมขึ้น
เปียกก็เปียกคือเปียกกันเนาะ
ลงเมียรถ บ่เปียกดอก เห็ดเพิงเห็ดเพิง
โอ้ยคนผู้ชมที่เอาเบิ่งเฮ็ดหลายแถวนี้
โอ้ยเห็ดดอกนี่มันงามครับแก มึงนะ เดี๋ยวครับผมมาถ่ายเบิ่ง โอ้กิ่งลงมาแล้ว เห็ดปวกไง โอ้แม่ เห็ดเพิงไง ไล่สดบ่ เอามาถ่ายเห็ดดอกนี่เพิ่นเบิ่งได้เลย
เฮ็ดเพิ่งบ่นะ
เออ
โคตรนะไม่เฮ็ดเพิ่งบอกว่า กินได้บ่น่ะ ทำแม่นอยู่บ้านเฮาเฮาก็กินละเนาะ
โอ้ยบ้านเฮาก็กินแล้วเนาะเห็ดเพิง ดอกงามปานนี่ ฝนก็เศร้าแล้ว <laughs> ไปเห็ดน่ะ ว้าปลาหลายครับค่ะ
โอ้ยคุณน่ะ
ต้องโลอ้อมอยู่คนน่ะ
ตรงนี้ไม่จะเห็ด ตรงนี้
เดี๋ยวสิน้ำไทยเบิ่งครับเห็ด
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเห็นปลูกปลูกปลูก เอาอาเซียมุนเข้าไปฮะไม่กินได้
โอ้ย
เห็ดดินนี่นี่น้อย
กินได้ก็บ่กินหรอก
เห็ดดิน โอ้ยไอเซียหินเข้าไป
ย่างคนมาเอาย่างคนได้ดี <laughs> ไง โอ้ยหลายหลายหลาย ช็อตเด็ดเลยครับนี่เห็ด เกียร์ทิมครับ <laughs> มันหลายครับมันหลาย บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ครับบ่แม่นว่า เล่นของกินเด้บ่รู้ว่ามันกินได้กินบ่ได้ครับ ก็เลยเกียร์ทิม แต่มันหลายพร้อม
นั่นน่ะมันเห็ดเพี้ยนเด้ นะเราคิดรออยู่
ฮะ <laughs> เฮ็ดละโงก
งามคักเนาะ
<laughs>
แต่ว่าอันกินได้บ่แค่นั้นล่ะอยู่เกาหลี
กินบ่ได้ดอก
กล้ากิน
มีหอดขาเห็นบ่มีหอดตองรอง กินบ่ได้ โอ้ เขี่ยเขี่ยให้เบิ่งบ่
นี่วันนี้ เฮ็ดดิน
เอาดอก
เฮ็ดดินเขาก็เอา
เอาแต่สีแดงนั่น
เอาแต่สีแดง
อืม
อืมเปิดได้เด้อ
เอาว่าหยังมันกินได้เกาหลีก็ไปกินมันตัว
ตรงนี้เขาก็กิน
<laughs>
เฮ็ดดินบ้านเฮาเนาะ แบบเขาเกี่ยวที่งานดีเท่าไหร่
แห้งฝนตกแห้งเห่า
เออ ถ้าเป็นป้าหรอกยังมีคนมางานอยู่